เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานและใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมา 8-9 ปีแล้ว แต่ไปต่อกันไม่ได้ จนต้องแยกทางกันระหว่างมิวกี้ไปรยากับอดีตสามีแดนนี่ โดยสาวมิวกี้ก็ได้ออกมาไขข้อสงสัยผ่านรายการแฉ หลังจากที่หลายคนถามว่าทำไม move on ไว นอกจากนี้สาวมิวกี้ยังได้เปิดใจถึงชีวิตหลังหย่าว่าทุกวันนี้ยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่คนละชั้นคือบ้านหนูมี 3 ชั้น หนูบอกเขาวันกลับจากสมุยวันที่ 3-4 มกราหนูก็บอกเขาว่าหนูไม่เหมือนเดิมแล้ว หนูขอแยกอยู่เลย เขาก็เก็บของของเขาไปอยู่ที่ชั้น 3 ที่มีห้องว่างอยู่ 1 ห้อง หนูก็อยู่ห้องของหนูคำว่าแยกกันของหนูก็คือแยกกันจริงๆ มีเจอกันบ้างแต่ไม่มีกันมาอาบน้ำห้องเดียวกัน มารวมอยู่ห้องเดียวกันดูหนังด้วยกันไม่มี ก็แยกย้ายเขาก็ไปทำงานของเขาหนูก็ไปของหนูบางทีหนูกลับมา แล้วเขาก็ไม่กลับก็ปล่อยเขา เรื่องลูกนี่ถือว่าโชคดีมากที่เขาติดคนใหญ่อยู่แล้ว 100%แม่หนูเขาดูอยู่แล้วก็เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของหนูเท่าไหร่ คุณพ่อเขาก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกเช้าหน้าที่พ่อแม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ทุกคนก็อยู่ในบ้านเดียวกันเหมือนเดิม หลายคนสงสัยว่าจะอยู่กันได้ยังไง คือหนูก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาอยู่ยังไงแม้จะอยู่บ้านเดียวกัน